สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้านี้ดาวมฤตยูนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายจากเรือนมรณะเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะของท่านจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีกันย์ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีหกห้านี้ดาวมฤตยูมีเกณฑ์การโคจรย้ายจากราศีเมษไปอยู่ราศีพฤษภและเขาก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีหกห้านี้ในวันที่หนึ่งเขาก็จะมีเกณฑ์การโคจรวิปริตถอยหลังกลับไปอยู่ในภพมรณะของท่านอีกครั้งหนึ่ง และก็อยู่ไปจนถึงวันที่แปดมีนาคมปีหกหกนะคะก็จะย้ายมาที่ราศีพฤษภหรือย้ายเข้ามาอยู่ในภพสุภะของท่านและก็อยู่ตรงนี้นะคะประมาณเจ็ดปีเลยนะคะ ดาวมฤตยูนะคะเป็นดาวอาเพศค่ะเป็นดาวที่มักจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเก่าๆไปสู่สิ่งใหม่ๆเสมอหรืออาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะแบบฉับพลันทันด่วนหรือจะเปลี่ยนแบบในลักษณะท่านไม่คาดคิดเลยก็เป็นไปได้ค่ะเมื่อดาวมฤตยูนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะเช่นนี้บางท่านนะคะที่ผ่านมานะคะอาจจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานจะทำในสิ่งอะไรที่ดีๆที่ผ่านมาท่านไม่เคยได้รับเกียรติท่านไม่เคยได้รับการสนับสนุนหรือไม่ได้รับความดีความชอบเลยแต่เมื่อดาวมฤตยูนะคะโคจรเข้ามาอยู่ตรงจุดนี้แล้วสิ่งที่ท่านเคยทำมาเอาไว้นะคะในสิ่งที่ดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็จะส่งผลดีให้ท่านในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ หรือในบางครั้งนะคะบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์การติดต่อมี connection เกี่ยวกับต่างประเทศอาจจะเป็นประเทศจีนมีการซื้อมาขายไปโดยการมี connection กับประเทศลาวประเทศจีนประเทศทางยุโรปอะไรเช่นนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะตลอดระยะเวลาเจ็ดปีนะคะที่ดาวมฤตยูอยู่ในภพสุภะของท่านนี้เราก็ต้องมาดูดาวดวงอื่นๆด้วยนะเพราะว่าดาวดวงอื่นๆที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของทุกๆลัคนาราศีเลยก็จะมีดาวพระพฤหัสค่ะดาวพระราหูและก็ดาวพระเสาร์นะคะเพราะในช่วงเจ็ดปีนี้ดาวพระพฤหัสมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีถึงเจ็ดครั้งค่ะส่วนดาวพระราหูนะคะมีเกณฑ์การย้ายราศีถึงห้าครั้งด้วยกันนะคะส่วนดาวพระเสาร์ก็มีอยู่ด้วยกันสามครั้งค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อดวงดาวมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องต่างๆภายในตัวของท่านเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักหรือเกี่ยวกับชื่อเสียงเกียรติยศอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปตามดวงดาวนั้นๆนั่นเองค่ะ จิราก็จะพยากรณ์ยกตัวอย่างก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ ซึ่งดาวดวงนี้มีความหมายก็คือหุ้นส่วนคู่ครองคนรักของท่าน และก็มีความหมายรวมไปถึงนะคะ เรื่องรถเรื่องบ้านและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ในปี หกห้า นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนเป็นต้นมาแล้วไปจนถึงประมาณปีหน้า หนึ่ง ปีเต็มๆค่ะ ดาวดวงนี้นะคะ ส่งผลดีให้กับท่าน เพราะเขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ท่านก็จะมีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์มีความโดดเด่นมากๆและในตรงจุดนี้ก็ยังมีความหมายถึงความรักความผูกพันด้วยนะคะ ถ้าท่านใดยังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่ที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงรวมไปถึงการงานที่โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ อีกหนึ่งปีเขาก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ และได้ตำแหน่งนะคะ ราชาโชคในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีทั้งผลดีและผลเสียสำหรับท่านมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นนะคะ คนรักที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ ย้ายไปอยู่ที่อื่น หรืออาจจะมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหุ้นส่วนก็เป็นไปได้ค่ะและหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีนะคะ ดาวพระพฤหัสก็จะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพสุภะและก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเช่นนี้ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะทำให้ท่านได้รับชื่อเสียงเกียรติยศ ถ้าท่านทำงานด้วยความมุมานะที่ผ่านมาท่านก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองค่ะ บางท่านนะคะ อาจจะมี connection เกี่ยวกับต่างประเทศ บางท่านอาจจะมีการงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรืออาจจะไปประจำที่ต่างประเทศก็เป็นไปได้ ส่วนถ้าท่านใดนะคะ มีเกณฑ์การซื้อมาขายไป หรือมี connection เกี่ยวกับต่างประเทศ ในช่วงระยะเวลานั้นก็เป็นไปในทางที่ดีมากๆให้กับท่านนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ดวงดาวต่างๆ เมื่อมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีก็ย่อมส่งผลต่อท่านมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรภายใน เจ็ด ปีนี้นะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าเมื่อดาวมฤตยูค่ะมาอยู่ในภพสุภะของท่าน จะต้องมองไปในสองลักษณะนะคะ ลักษณะแรกที่ดวงดาวต่างๆ ให้คุณกับดวงชะตาของท่าน ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชีวิตของท่านจะมีการพลิกผันนะคะ ไปในทางที่เจริญรุ่งเรืองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง หรือบางท่านอาจจะได้มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าดาวดวงนี้ไม่ให้คุณในดวงชะตาของท่าน และรวมไปถึงดวงดาวอื่นๆด้วยนะคะก็อาจจะทำให้นะคะ ในตรงจุดนี้ท่านจะทำอะไรก็มักจะมีความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ กว่าจะไต่เต้าขึ้นไปได้แต่ละตำแหน่งก็แสนจะยากลำบาก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันทุกๆท่านนะคะ ขอให้ตั้งใจทำนะคะ ในเรื่องของการงานก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรทำด้วยความมุมานะและก็อดทนค่ะส่วนในเรื่องของความรักความผูกพันก็อยู่ที่ท่านนะคะ จะต้องประคับประคองความรักนะคะ ค่อนข้างที่จะบอบบางนะคะ ก็ตระหนักนะคะ ว่าต้องเห็นใจซึ่งกันและกัน และก็มีความเข้าใจกันนั่นเองค่ะ ถ้าทุกอย่างนะคะ เราทำดีแล้วนะคะ ผลที่ออกมาก็ย่อมเป็นไปในทางที่ดีนะคะพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกันมาพยากรณ์ร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ ที่มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปี หกห้า นี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ